โอ้มาถึงหน้างานแล้วหน้างานคาราบาว เห็นแวบๆร้อยสี่สิบใครเนาะจอดอยู่นี่โอ้ ทีมงานทัวร์หนึ่งแน่เลยร้อยสี่สิบ มามาอักกินมาอักเอาอึ้งอยู่นี่เป็นปีแล้ว เช่าเดือนแล้วเป็นแสนเป็นแสนเลยนะ อาจารย์ชูป่ะนี่เสียงรถเนี่ยเฮ้ยมึงดู ยางดุมๆไปใส่มึงหันนี่ อาจารย์ชู โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ท็อป
ครับสวัสดีครับ
พี่ท็อป
สวัสดีครับ
โอ้
มาเอารถลงให้เนี่ย
พี่ท็อปขับเป็น
ฮะ
ทำไมไม่ขับลงเลยพี่
ไม่จะสิปล่อยตัวหลุดลงแล้วเหรอเนี่ย ตัวหลุดลงคือสไลเดอร์นี่เหรอสิปล่อยตัวหลุดลงเลยเหรอนี่
เอาใหม่อีกแล้วครับ
เอาเอามาจัดการเนี่ยนี่เห็นบ่เป็นนี่นี่
เอา
อาจารย์ชู
ชู เอาลงหน่อย
เอา
โซโล่เนี่ย
โอ้
โซโล่โซโล่ ไปใส่มาไปไหนมา
ไป หาปลามาพี่
ได้จะขวดหน่อยไปหาปลา
บ่บ่ได้เลย อะไรนี่
<laughs>
หอยอย่าไปเฮ็ดฟันอันนี้คอยด้วยนะ
สารนี่ยัง
อันนี้เขียวปรับไส้เพิ่น
โอ้เวลาน่ะเขาเอาสวมใส่ได้หันน่ะ
ครับ
เออ
เวลาเขาสอบนิดหน่อย อันนี้ อันเขา
จานชูมาอยู่นี่จักเดือนแล้ว
ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือนนี้
อ๋อเดือนละแสนกับห้าแสนผลไหมคือมาเอาอึ้งอะแก
<laughs>
อึ้งบวกนี่คือ มันคักมันเนี่ยคักแท้
เพิ่งมาเมื่อกี้พี่ เพิ่งมา ได้ไหมปะ บ่ได้เลย
ไปหาเหรียญสาวซื้อๆอยู่ในสวนนมมิตรผู้สาวไปเรียนออกกำลังกายนั่น
ผมมีดอกพี่
ฮะ
มีดอก
บ่มีอยู่ย่านเมียหูจัก
มัน อันนี้บ่ติดได้ไปสู้เอาอันนี้ขึ้นก่อน
แม่นต้องเอานี่ขึ้นก่อนมาสั่นบ่ติด เบี้ยกุญแจไว้โดนๆเดี๋ยวมันติดเอง
เปิดหน้าจอให้มันขึ้นโซ่มันเบิดจังค่อยสตาร์ท
ว่าไงเบี้ยกุญแจไว้โดนๆเดี๋ยวมันติดเอง ว่าหันขยับแล้วที่แรกมันไปหน้าหลายโพด เซฟเซฟบ่จำมั้งเซฟบ่จำว่ะคิดว่า
เอามาติดเดี๋ยวพี่
มันต้องเบี้ยกุญแจค้างไว้โดนๆมันติดเอง
ปิดก่อน
ปิดไหม เบี้ยกุญแจค้างไว้ประมาณสามถึงสี่
เหยียบคันเร่งนี่ล่ะ
สามถึงสี่วิ
เออเหยียบคันเร่งก่อนเหยียบคันเร่งนะ
เออ ปั๊มบ่ค่อยดียำคันเร่งไหม อย่าเบนซินมาดม
เหยียบคันเร่งก่อน
โอ้ยบ่ได้ติ๊กเกอร์ขึ้นมานำเลย ติ๊กเกอร์เอาลงหมดล่ะ
บ่ได้เอามาบ่
บ่เดี๋ยวเอามาให้แม่ดอกกายมาทางนี้บ่จักแล้วมึงอยู่ป่ะนี่ เอาอาจารย์ชูมันโมแมนนี่มันติดอยู่ดิขยับเราดิเทียนนึงหน่อยดิ เอ้ยมึงดู
มันไม่ติดอยู่พี่
โอ้ยตายตายเสียบเสียบบ่สุดเสียบบ่สุด เออเอา บิดข้างไว้ กลับไหมกลับกุญแจไหมเออบิดอีกทีนึงเออ
อ๋อแช่ไปเลย
แมนแช่ไปเลย
โอ้
ขับร้อยสี่สิบอย่างดี
มี มีสูตร
<laughs> ที่แหละไปง้อมบักคักอยู่ในปั๊มรถมันหนักหนาเนาะง้อมบักคักก็สิติดได้
มันมีสูตร
อืมปล่อยตุลูดลงไปรถเอาใบมีดขึ้นก้อนเนี่ยน่ะ มีหมองใบมีดอยู่ปุ่มอยู่ขวามือน่ะละอยู่รอๆหมองกุญแจละน้อยๆน่ะ
ยังว่าบัณฑิตยังว่ายังสั่นกระดอนอยู่ผมว่า
ไอ้ตัวปั๊บใบมีดอ่ะ
ครับ
หน่อยหน่อยอีหลีแหละ เอาใบมีดขึ้นน้ำ แต่ว่าเร็วดีเด้ รถคันนี้ ก็น่ะเห็นป่ะใบมีดเร็วดี จานชูครับ
ด้วยคุณนุ้ย
จอยขนุยอีกแล้ว ครั้งแรกครั้งแรกเลยนี่แกเราไม่โค้นี่ตีนแท็กนี่ครั้งแรกเลย
แล้วมันจะไปกรุงเทพอีกอยู่
ไปใช้กรุงเทพยังอีกเอารถคันนี้ไปอ่ะ
ครับ
เอาคือบ่หกร้อยเจ้าของแกไปรถ
ติดงาน ไปบ่ได้
ผมไปรับรายเดือนที่พุ่นอีกดิ
ว่าซั่นล่ะถ้าได้งานอยู่พุ่น
อืม
ไปส้นรถเจ้าของกันละรถ
ไปดูไปเป็นจะไปยังไงบ่เป็นจะได้ไปไงบ่ พอดีสิ
บ่ทันจักคือกันเดี๋ยวผมบอก
อืม
เดี๋ยวผมโทรไปบอกคือเอา
มีไม่กวาดไหม หรือว่าขี่ไปไม่ได้ฮอนออกเอง หาอะไรมากวาดก่อน จานชั่วเอาไปขุดบวกอยู่หน้ารถเจ้าของไปรถ อันนี้จะเอาไว้ในแคมป์บ่
ครับผมมาสิซ่อม อันนี้มันก่อน
สปอร์เก็ตอ่ะ เปลี่ยนสปอร์เก็ตเตะ โอ้
ถ้าสิ เปลี่ยนเบิดนะครับหมดซีลหมด
ที่มันซึมอ่ะ
ครับมันซึมอยู่อันนี้มันยังคอนโทรลฝั่งซ้าย
เฮ็ดเองสิมันบ่บ่เอาสร้างมันบ่ เอาเงินไปไว้ใส่กันเฮ็ดเอง
มันบ่มีแล้ว
บ่รถน้อยๆจังซี่เขาเช่าเดือนละเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าติ
หาเงินหา
ห้าหมื่นห้าโอ้ได้ดีตัวนี้แหมน้ำมันเขาเจ้า รถคันนี้ตั้งแต่งานเช่าก็ได้มาจะว่าถ่วมล้นโตมันคักแล้ว คนขับเดือนละจักบาทบ่นี่
คนขับเดือนละสองหมื่น
มี
งวดเดือนละสามหมื่น
พอดีเสมอตัว
<laughs>
ได้ใส่ห้าพัน
ว่าได้ใส่ซ้ำ ช่วงนี้มีแต่ซ่อม
ได้ใส่ห้าพันเพราะว่าคนขับเดือนละสองหมื่น
บ่รวมโอนะ
มี โอ้โอ้เขาก็ต้องจ่ายอีกดิ
ครับโอชั่วโมงละร้อย
โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าให้เท่าใดบ่นี่จ้างเขาโอ้ จ้างรถเขาคนก็ต้องจ้างนี่ล่ะโอ้
สองร้อยเท่าไหร่บุ
โอ้โอ้ยได้ค่าวิทย์คนขับพอดี
ได้พอดีจังว่าตายตัว
อืม บ่เฮ็ดก็บ่ได้ ลงเรือเหรอ เอา เอาเป็นกวาดออก
แอนสู้
แล้วหาไม่กวาดกวาด
เอาไปกวดมากวดขับรถลงแล้ว
นี่มัน
ขับรถน้ำ
<laughs> อยู่ทั้งรถเข็นแต่เก่ามีนะ
นี่ดิโน่อะไรเล่าไหม
เอามามาบัดได้แถมมีไม่กวาดอยู่เอามาจวด
โอ้ไฟ ยากเกิน
ไฟมันเสียบตาโพดเนาะ เสียบจนไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> มอง
คือยังส่งไปอาบน้ำมาแล้วติ
ยังครับ
หรือว่าไปต้นอันยังไงยังกับน้องนกจะมาแล้วแล้ว
ผมเป็น
ไปลงอ่างมา
โอ้ยแม่นอะครับ นี่เด้ผู้สาวอยู่นี่แคมบักไรไหม
บ่มีนะ
ได้เจ้าคนแล้วสารภาพมา
บ่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียหูจัก
<laughs> เมียลูกทิพย์
เออ เมียเบิ่งคลิปอีกเกม <laughs> เกมอีกว่าหันขี่มอไซค์ก็ไปสองสามคนหันพี่จะภูมิงามดิ
โอ้ยก็มีแต่เมียเขานั่นแหล้ว
เต้โอ้
อันว่าอันอันเป็นร้อยอยู่แล้ว
บ่แม่นเมียเขาคือเป้าหมายตัว โอ้เป็นตำมวนเนาะอยู่ในนี่ไหม
ไปเบิ่งน้ำเบ็ดเนาะ ไปนี่แสบตามาก
เขางานจังมงนี่
แสบสิ
สามโมงครึ่ง
โอ้สสิล้ำแล้ว
ตัวนี้อันนี้แล้วพี่
มาอยู่ร้อยสี่สิบพี่ตินหายไปไหน ก็ว่าอยู่เราบรีวิวจากเทียบ่ได้แถมมาเอาอึ้งอยู่ในนี่บ่ได้อะ
ดื้อ
เพิ่นมารีวิวดูบ่ได้เพิ่นย่านคนมาหยาดเอาอึ้งเพิ่น โอ้พุ่นน่ะร้อยสี่สิบเพิ่นจอดอยู่พุ่นน่ะ คันคันนี้ แต่โดนๆแม่นว่าคันนี้ที่ว่า
ยังครับอันนี้ตัวใหม่เลย
โอ้ตัวใหม่คันที่แต่ก่อนนี่ขายไปแล้วซูเปอร์ซูเปอร์เอ็ก
ครับ
อันนี้ เอ็ก เอ็ม แท้ป่ะนี่
นี่แค่อยู่
เนี่ยอืม เอ็ก เอ็ม
ของแท้ของแท้
โอ้ยได้ทุนคืนแล้ว เดือนละแสนห้าเดือนก็ห้าแสนเนาะ อา
เออ
อาจารย์ชูอีกเดือนเท่าไหร่อ่ะอาจารย์ชูก็สองสามหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่นนั่นแหละ
อืมเท่าไดก็คุ้มมือเก่าละ
เอาให้หมด
แต่จะคนละผู้สาวสารภาพมา
ผมมีเลยพี่ ผมมีเลย
คนขับแมคโครตัวมันโก้ไหมผู้สาวเขามักไหม ตะกี้ว่าสันนะ ตะกี้นะไปเขาบ้านได้บังฟ้าเดาใส่ผู้สาวก็ได้ คนขับแมคโคร
เอาขึ้นเลยพี่เอาขึ้นเลย
เอาขึ้นแน่เนาะมันเสียบตาล
เดี๋ยวเอารถกระบะไปด้วย
เออ เอาอาจารย์ชูเห็นพี่เก่งมาทำอีหยังให้ก่อน
เอา หม้อน้ำมาให้อ่ะ
โอ้ที่ว่าไม่เห็นอยู่นี่บ่โอ
ครับ แก้มาเล่นด้วยแกเบื่อแกก็เลยมา
เออ ถือกันดีอยู่ดอกก็พี่เก่งอาจารย์ชู แม่นไหนมาจะซื้อแล้วก็มาพี่เก่งแล้วถือกันดี ถูกกันดีครับอาจารย์ชูกับพี่เก่ง ขอบคุณ ไกลจริงๆครับ ช่วยกันครับ วิ่ง ช่วยกันทีมงานเดียวกัน เหมาวิ่งมาหกหกพัน ทำเป็นรถ N เอ็น พี อาร์ ร้อยห้าสิบมันก็เหลืออยู่ละ แต่เจอบอกเครื่องสองร้อยห้าสิบกว่าไปนี่ที่ มันไม่เหลือนะ
ไอ้อันนี้
โอนเอาเตะ
ครับธนาคารยังพี่
โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฮะ
กลับเลยบอก พี่กลับแล้วนี่
เอาหิวเขาไปยังเลยนี่จนขี่กระตือห้องเต้นระบำเหรอ ธนาคารไทยพาณิชย์เดี๋ยวผมดูเลขบัญชีก่อนครับผม